สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไทม์ไลน์รักแม่น้ำหนึ่ง เปิดไทม์ไลน์ความรักแม่น้ำหนึ่ง ก่อนเปิดตัวแฟนใหม่ หย่าปุ๊บ มีข่าวดีปั๊บ กลายเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้หลังจากที่แม่น้ำหนึ่ง หรือนางสาวพิรดาธนโชติจินดา เจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง ได้เผยให้เห็นหนุ่มข้างกายที่นอนอยู่ข้างๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนพากันแซว บางคนคอมเมนต์เดือดเลยทีเดียว เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนคนเดียวกันกับที่เป็นข่าวกับเธอเมื่อไม่นานมานี้ ประเด็นแย่งสามีชาวบ้าน โดยครั้งก่อนตอนที่มีประเด็นว่าแม่น้ำหนึ่งแย่งสามีชาวบ้าน เธอออกมายืนยันว่านายฟิล์มคือลูกน้องในบริษัท พร้อมทั้งยืนกรานเสียงแข็งกับหนุ่มกรรชัยว่าไม่ได้มีอะไรกัน ก่อนหน้านั้นเอิญ อดีตภรรยานายฟิล์มเคยให้สัมภาษณ์เล่าตอนที่อยู่กินกันกับฝ่ายชาย ก่อนจะตามจับได้ว่านายฟิล์มนอกใจอยู่หลายครั้ง ก่อนหน้านั้นเธอและนายฟิล์มอยู่กินกันมา 10 กว่าปีแล้ว จนมีลูกกับฝ่ายชายด้วยกัน2คน คนโตอายุ 6 ขวบ คนเล็กอายุ 8 เดือน อีกทั้งยังมีการจดทะเบียนสมรสหลังจากมีลูกคนโต ตลอดเวลาฝ่ายชายมีปัญหาเรื่องผู้หญิง บางครั้งก็จับได้คาหนังคาเขาที่โรงแรม บางครั้งก็เจอเป็นข้อความทำให้ทะเลาะกัน รักๆเลิกๆ มาโดยตลอด ฝ่ายชายจะมาง้อขอคืนดีเรื่อยมา ก่อนจะระบุต่อไปว่าจนกระทั่งพฤติกรรมฝ่ายชายเริ่มเปลี่ยนไป วันหนึ่งมีคนทักแชทมาหาตนช่วงดึกๆว่า รู้ไหมว่าโดนสวมเขาอยู่นะ ตนพยายามถามเขาว่าคนที่สวมเขาคือใคร สงสัยว่าเป็นคนในที่ทำงานหรือเปล่า ตนเลยปลุกฝ่ายชายมาถาม เขาดูท่าทางซีเรียส ขอคุยกับคนที่ทักมาหาตน อ้างว่าน่าจะเป็นคนอิจฉาเขาในที่ทำงาน เธอพรั่งพรูอีกว่า พักหลังพฤติกรรมของสามีเปลี่ยนไป ตนเองพยายามหาหลักฐานมาตอบข้อสงสัยต่างๆ เห็นการแต่งตัวของสามีเริ่มใส่ของแบรนด์เนม ต่อมาก็ไม่ค่อยกลับบ้าน เริ่มไปค้างที่ทำงานบ่อยๆ มีการโพสต์รูปภาพถ่ายใกล้ชิดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งรูปหมู่และภาพคู่ บางภาพเห็นแค่ติ่งหู ตนก็จำได้ เธอยังได้เปิดใจต่อไปอีกว่า ประกอบกับตอนที่สามีโพสต์รูปขาบาดเจ็บช่วงนั้นพอดี ส่อให้ตนคิดไปในทางนั้น ส่วนภาพเหยียบหลัง เป็นแค่ข้างหลังตนก็มั่นใจว่าคือสามี มันดูเหมือนอยู่กัน2ต่อ2 ในคลิปมีแค่เสียงผู้ชายกับผู้หญิงคิกคักกัน แล้วเจ้านายลูกน้องไม่น่าทำกันแบบนี้ ขนาดตนยังไม่กล้าทำแบบนี้กับสามีเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 เอิญอดีตภรรยานายฟิล์ม ได้โพสต์ภาพทะเบียนหย่า พร้อมข้อความ ต่อจากนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่เดินต่อเพื่อลูก คืนอิสระให้หมดแล้วนะ สีชมพู สุขสันต์เดือนแห่งความรัก ในขณะที่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 แม่น้ำหนึ่ง เซ็นใบหย่ากับอดีตสามี ปิดฉากชีวิตคู่ กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง พร้อมทั้งบอกว่าต่างคนต่างมีแฟนใหม่ ก่อนเธอจะเปิดตัวนายฟิล์มเป็นแฟนใหม่ในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ